ผู้ที่มีมรณสัญญา นะคนที่มีการกำหนดรู้ว่าเออการเกิดการตายเนี่ยนะ มันก็ธรรมดา มัน อย่างพวกศาสนาพุทธเราเนี่ยเรามี การเวียนเกิดเวียนตายมี rebirth เราเกิดตายเกิดตายเกิดตายไม่รู้กี่ชาติแล้ว นะเพราะฉะนั้นเรามีการพิจารณาเราเรียนรู้กำหนดรู้ว่าการเกิดการตายมันเป็นเรื่องธรรมดาที่ต้องเกิดต้องตาย พระพุทธเจ้าถึงได้มาตรัสรู้ตรัสรู้แล้วถึงมาได้มาสอนเรื่องว่าเออไอการจะเวียนว่ายตายเกิดหมุนเวียนตายหมุนเวียนเกิดเนี่ย ท่านก็ค้นพบวิธีไม่ต้องหยุดไม่ต้องหมุนเวียนตายเกิดอย่าง ให้ ชีวะหรือวิญญาณ วิญญาณมันเวียนตายเวียนเกิดอีกนี่ท่านท่านมีวิธีตรัสรู้ของพระเจ้าแล้วนี่ พอจะ ตายชาตินี้แล้วก็ตัดสินใจ ตายเป็น ปรินิพพานเป็นปริโยสาน โดยสามารถรู้ธาตุ ธาตุอุตุธาตุพีชะธาตุจิต แล้วเราก็ทำจิต ธาตุจิตของเราให้เป็นธาตุอุตุ เพราะฉะนั้น ตาย พระอรหันต์ที่ตายจะ ปรินิพพานเป็นปริโยสานเลยก็ตายอย่างทำจิตให้เป็นธาตุอุตุ เป็นดินน้ำไฟลมไปเลย จิตก็หมดเชื้อ หมดความเป็นจิตนิยามหมดความเป็นพีชนิยาม ก็ไม่เหลือแล้ว ธาตุจิตของเราก็สลายไปเป็นอุตุไปหมด นี่คือความรู้ความตรัสรู้ของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นสุดยอดแห่งวิทยาศาสตร์ทางจิต ขณะเป็นๆอยู่เนี่ย ธาตุจิตที่เราจะทำให้มันเป็นเหมือนอุตุธาตุ เราก็ทำได้ แต่มันมันก็ไม่ชัด แต่ทำให้เป็นพีชธาตุ เป็นธาตุเหมือนพืช ไม่ทุกข์ไม่สุขและก็ไม่ทำบาปไม่ทำกรรม เป็นทำแต่สร้างสรรค์อัตตาตัวเองไป เป็นพีชะ ก็ทำได้ อาศัยธาตุพีชะไปได้ คือจะมีความรู้ในเรื่องจิตเจตสิกรูปนิพพานรู้อย่างชัดเจนและทำจิตตัวเอง จะเป็นอุตุอย่างไรเป็นพีชะอย่างไรเป็นจิตอย่างไร ทำสำเร็จ นะ จึงเป็นจิตที่พ้นทุกข์พ้นสุขด้วย เป็นจิตที่เราจะตายแล้วสูญไปเลยสลายธาตุจิตเราไปเลยได้ หรือจะตายโดยไม่ต้องสลายธาตุจิต ยังจะเป็น จิตยังอยู่ในโลกหมุนเวียนไปแต่ว่า ดับธาตุที่มันเป็นอกุศลธาตุที่ธาตุที่เป็นบาป ได้เด็ดขาด ไม่เกิดในจิตตัวเองอีกแล้วเป็นอรหันต์เป็นต้นไป จะไม่เกิดอีกเลย ได้ นี่สุดยอดนักวิทยาศาสตร์ของโลก นะ และเราพิจารณาเราเรียน rebirth อย่างศาสนาเทวนิยมอย่างเทวนิยมชาติ ที่เป็นคริสต์ก็ดีอิสลามนี่เขาไม่รู้หรอกว่าตายแล้วจะเกิดอีกชาติหนึ่งตายจะขาดชาตินี้ชาตินี้เป็นกรรมเป็นวิบากอะไรอะไรเขาไม่ได้เรียน ศาสดาเขาไม่มีความรู้เรื่องนี้ เขาไม่สอน ตายแล้วไปอยู่พระเจ้า จะขึ้นสวรรค์ลงนรกพระเจ้าจัดการจบแค่นี้เอง ศาสนาคริสต์หรือศาสนาอิสลามศาสนาเทวนิยม มีศาสนาพุทธนี่สอนละเอียดละออหมดเลยจนกระทั่งที่สุดจิตวิญญาณเป็นของตัวเราเอง ไม่ใช่พระเจ้าเป็นเจ้าของ เราเป็นเจ้าของจิตวิญญาณเราเองแล้วเราก็ เรียนรู้จนจบสิ้นแล้วจะเป็นยังไงอ่ะ คุณจะอยู่อย่างอาตมาเป็นโพธิสัตว์อาตมาพูดได้เพราะอาตมารู้จริงๆเข้าใจเลยและก็มาอธิบายสู่ฟัง อธิบายแยกแยะให้ฟังอย่างแท้จริง อยู่ได้ อยู่ได้ก็อยู่ได้ จะอยู่ไปอีกโดยไม่ทำชั่วทำบาปไม่ทำอะไรยังไม่ทุกข์ไม่สุขแล้วได้เป็นโพธิสัตว์ไปจนกระทั่งถึงที่สุดเป็นพระพุทธเจ้า เป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าแล้วท่านก็สมัยเดียว ไม่มีพระพุทธเจ้าองค์ไหนประกาศตนเป็นพระพุทธเจ้าสองสมัยอะ สมัยเดียวแล้วก็ไปแล้วเลิกปรินิพพานเป็นปริสารไปทุกพระองค์ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งสุดยอดแห่งสุดยอดของ ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นามธรรมทางจิตอ่า